สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะ วันนี้ก็พามาชมโฮมออฟฟิศที่ทำเลที่ดีที่สุดในย่านพัฒนาการนะคะ
พัฒนาการ
วันนี้จิ๊บก็อยู่กับพี่เบนซ์สวัสดีค่ะพี่เบนซ์
สวัสดีครับ
เราบอกว่าเราอยากจะเป็นแบบพี่จองกับคันเร่งมั่งในเวอร์ชั่นคันเร่งเนาะพาไปชมอสังหาแบบ
<laughs> คันเร่งคันเร่ง
real ๆนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ในทำเลพัฒนาการ ซึ่งถือว่าเป็นทำเลที่มีบ้านหรูเกิดขึ้นเยอะมาก
ทั้งซอย
ทั้งซอยเนาะ
ทั้งซอยตั้งแต่ต้นซอยจนถึงท้ายซอย
ค่ะ
แล้วก็ซอยข้างเคียงเนี่ย อันนี้เราอยู่ที่ซอยพัฒนาการ 32 นะครับ
ค่ะ
ซอย 30 ซอย 36 38 หมู่บ้านเต็มไปหมดเลยตอนนี้
คือแล้วส่วนใหญ่หมู่บ้านนะจิ๊บเมื่อกี้ขับมาก็คือจะมีป้ายโครงการก็จะราคาแบบเป็นบ้านเดี่ยวเนาะเป็นบ้านหรูทั้งของเจนที่เอยนะคะบูก้านะคะของเมเจอร์นะคะของอะไรอีกหลายหลายเจ้าเลย
อืม ครับ บูก้าน อืม
ซึ่งราคาจะแบบ60 กว่าล้านไปจนถึง100
ใช่
กว่าล้านของสิ่งก็มีโอ้โหราคาก็ถือว่าค่อนข้างสูงทีเดียวด้วยศักยภาพของทำเลนี้ค่ะ
ใช่
เป็นทำเลที่เดินทางเข้าเมืองได้ค่อนข้างสะดวกแล้วก็ยัง
สะดวกมาก
มีการพัฒนาที่เป็นแบบพื้นที่ใหญ่ในการพัฒนาโครงการได้
ๆ
นะคะ
เราอยู่กันตรงนี้นะครับ ก็คือ
ค่ะ
ซ้ายมือเนี่ยเป็นเจนทรี
ค่ะ
ขวามือเป็นบูก้าเลยนะ
ค่ะ
รั้วติดกันเลย
รั้วติดกันแบบว่ามองเห็นหลังบ้านเขานะคะ
ใช่
วันนี้เราอยู่ที่โครงการอะไรคะพี่เบน
โชว์พัฒนาการ 32 ครับ
ค่ะ เป็นโครงการโฮมออฟฟิศนะคะ มีกี่ชั้นเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวดูหน่อย
4.5 ชั้น
ลองดูหน้าบ้านนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโฮมออฟฟิศเนาะ เป็น 4 ชั้น แล้วก็ดีไซน์เป็นโมเดิร์นนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นโครงการที่เขาเรียกว่ามีไม่กี่ยูนิตเนาะ ดูค่อนข้างที่จะแบบ
ทั้งหมดมีแค่ 22
22 ยูนิตนะคะ
ใช่
แล้วก็ถือว่าแบบทำออกมาได้โหไม่น่าเชื่อว่าออกไปก็คือติดถนนพัฒนาการแล้วนะคะ
พัฒนาการเลย
เข้ามาจากหน้าปากซอยแค่นิดเดียวเอง
ใช่
นะคะ
แล้วก็ไม่ได้เข้าซอยย่อย
ค่ะ
เข้า 32 เสร็จปุ๊บของเรานี่อยู่ซ้ายมือเลย
ค่ะ
ใช่
ใครที่อยากจะชมโครงการนี้ติดต่อมาชมของจริงได้นะคะแต่วันนี้พี่จองกับคันเร่งของเราจะพาไปชมข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
อืม
หรือถ้าใครมีคำถามระหว่างไลฟ์นะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะคะ ตอนนี้จิ๊บทำรายการชื่อ Property Tour อยู่นะคะ ก็จะพาไปชมโครงการอสังหาสวยๆนะคะ น่าซื้อน่าเป็นเจ้าของ หรือใครที่กำลังมองหาโฮมออฟฟิศนะคะ หรือจะลงทุนปล่อยเช่านะคะ ก็อย่าลืมติดตามในทุกวันพฤหัสกี่โมงจะไม่บอก เพราะว่าแล้วแต่ว่าง <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ โอเค งั้นเราตามเข้าไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าหน้าตาของบ้านจะเป็นยังไงนะคะ
ครับผม ยินดีครับ
แล้วอย่างอันนี้พี่เบนจอดรถได้กี่คันคะ
จอดได้ 4 คันครับ
4 คัน แล้วก็พื้นที่ประมาณเท่าไหร่คะสำหรับหลังนี้
ใช่ พื้นที่ใช้สอย 345
345 ตารางเมตรพื้นที่ดินประมาณ 30เป็นกี่ห้องนอนคะ3
ใช่ 30 ตารางวา
ห้องนอน
ใช่ 4 ห้องน้ำ
4 ห้องน้ำ
มีห้องน้ำทุกชั้นเลย
เข้า ค่ะ อันนี้ก็จอด4
ครับ
คันสบายๆเลยนะคะ เข้ามาในส่วนแรกก็จะเป็นชั้น 1เนาะเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกัน ค่ะ เข้าไปเลย นี่คือพื้นที่ชั้นหนึ่งอย่างอันนี้เขาดีไซน์เป็นเหมือน
รับรองเหมือนกับรับรองลูกใช่ครับรับแขกอาจจะเป็นเคาน์เตอร์สมมติว่าทำโฮมออฟฟิศเนี่ยเราสามารถเหมือนเป็น
รับแขก ค่ะ
information ตรงนี้ได้
ค่ะ
รับลูกค้าได้ให้นั่งก่อน
ค่ะ ค่ะ แล้วก็โซนตรงนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าเหมือนกับมันก็จะเชื่อมต่อมาจากลานจอดรถเลยเนาะ
ใช่ครับเชื่อมต่อจากลานจอดรถเลย
แล้วก็ เห็นพื้นที่ตรงนี้มันเป็นเหมือน living area
ใช่
แล้วตรงด้านหลังเนี่ยอันนี้คือมันมีอยู่แล้วไหมคะพี่เบน
ด้านหลังเนี่ยถ้าเป็นยูนิตอื่นๆนะครับตรงนี้จะเป็นที่ดินเปล่าก็คือสามารถทำได้จะทำคาเฟ่ก็ได้หรือจะทำเป็น
ค่ะ
glass house แบบนี้ก็ได้ทำเป็นที่นั่งทำงาน
ค่ะ ค่ะ
<coughs> ของเราเองด้านหลังเนี่ยเราเปิด สามารถเปิดได้นะครับเปิดติดกับถนนพัฒนาการ32เลย
อ๋อเดี๋ยวอาจจะกล้องแพนไปนิดนึงจะมีเห็นเป็นถนนที่ออกไปคือจริงๆปกติเราเห็นโครงการทั่วไปหน้าบ้านเราจะอยู่ด้านหน้าเนาะแต่เนี้ยจะเป็นลักษณะของหลังบ้าน
ใช่ครับหลังบ้านเราสามารถเปิดเพื่อทำการค้าได้เราขออนุญาตมาเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็ให้ลูกบ้านเนี่ยเซ็นรับทราบทั้งโครงการ
อืม อ๋อก็แสดงว่าถ้าจิ๊บเปิดร้านกาแฟ
ทำได้เลย
แล้วก็คืออยากจะให้เข้ามาจากทางด้านนี้ก็คือสามารถทำได้เช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
หรือถ้าใครอยากจะปิดแล้วก็ให้เข้ามาด้านหน้าเข้ามาในโครงการก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน
ใช่ทำได้
น่าสนใจ
ตรงนี้เองนอกจากเกี่ยวกับคาเฟ่ครับถ้าสมมติว่าเราทำออฟฟิศ
ค่ะ ค่ะ
ให้ Messenger มาส่งเอกสารรับส่งเอกสารตรงนี้ได้หมดเลย
อ่ะก็สะดวก
แล้วก็ใช่
อืม
ทำได้หมดเลยอย่างลูกค้าที่ซื้อไปอะครับเขาจะ
ค่ะ
combine
ค่ะ
ด้านหลังก็จะทำคาเฟ่เหมือนกัน
อ่า
ก็จะทำร้านเล็บร้านอะไรเงี้ยได้หมดเลย
น่าสนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนด้านนอกก็จะเห็นว่าเรามีเป็น commercial space นะคะนี่เพื่อเป็นไอเดียเนาะ
ใช่ ใช่
แล้วก็อย่างที่บอกไปในซอยนี้บ้านหรูเยอะมากๆใครที่มีไอเดียในการที่จะทำร้านอะไรที่ตอบโจทย์กับคนในย่านนี้ก็สามารถทำได้นะคะ
ใช่
ทีนี้มาดูตรงนี้ดีกว่านี่เป็นมีพื้นที่สำหรับใส่ลิฟต์ปกติโครงการเตรียมให้ไหมคะพี่เบน
ใช่ครับ ที่นี่มีนะครับ 22.9 ล้านที่ราคาเริ่มต้นเรารวมลิฟต์ให้ด้วย
อืม ค่ะก็จะเป็นลิฟต์แบบนี้เลย
เป็นลิฟต์บ้านใช่ครับ
ลิฟต์บ้านลิฟต์โดยสารน่าจะเข้าได้ประมาณกี่คนเอ่ย
ไม่เกิน3ท่าน
ไม่เกิน3 นะคะ
ใช่ครับ 2 ถึง 3ท่าน
ค่ะ
ตรงนี้เราทำมาเผื่อผู้สูงอายุ หมายถึงว่าถ้าใคร <laughs> ใครใช่ใครที่จะสมมติว่ามีผู้สูงอายุอะครับก็สามารถใช้ลิฟต์ได้
เผื่อพวกเราก็ได้นะช่วงนี้เข่าก็ไม่ค่อยดี นะคะ ค่ะ อือฮึ
โดยที่ไม่ต้องมีห้องพักด้านล่าง
ค่ะ
หรือจะเป็นพนักงานขึ้นไปโดยที่ไม่ผ่านตัวโถง living สูงก็ขึ้นไปชั้นบนได้เลยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
หรือว่าถ้าเกิดตรงนี้ไม่ติดตั้งมันก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆนะคะก็สามารถเป็นพื้นที่ใช้สอยได้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันดีกว่านะคะว่าชั้น2หน้าตาจะเป็นยังไงบ้างสำหรับเป็นไอเดียตกแต่งคนที่อยากจะทำเป็นออฟฟิศนะคะ
ใช่ ใช่ ครับได้เลย
ค่ะ อย่างที่ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วค่ะพี่เบนซ์ส่วนใหญ่เขาทำเป็นอะไรกันบ้างคะ
ทำเป็นโชว์รูมครับ
ทำเป็นโชว์รูมทำเป็นออฟฟิศด้วยไหมคะ
อ่า ใช่ก็คือเขาจะซื้อ2 ถึง 3คูหาครับแล้วก็
ค่ะ
combine ได้หมดเลยเพราะว่าที่นี่เองใช้เป็นลักษณะ
ค่ะ
ก่ออิฐฉาบปูนเป็นโครงสร้างเสาคานครับตัวผนังเนี่ยสามารถทุบออกได้รวมฟังก์ชันได้หมดเลย
ค่ะ ดีไซน์ได้ ดีไซน์ตามที่เราได้เพราะถ้าเกิดเป็น precast บางทีมันทุบไม่ได้เนาะ
ไม่ได้เลย
อ๋อแต่อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการเป็นก่ออิฐโอ้เข้ามา
ใช่
โอ้โหอันนี้เรียกได้ว่าเป็น double volume สูงประมาณกี่เมตรคะเนี่ย
ใช่ 5.7
อันนี้เราไม่ได้อยู่ในไฟเทคนะคะพอดีหลอดไฟเสียนิดนึงนะคะ
<laughs> ครับผม
ก็เท่าไหร่นะคะกี่เมตรนะคะ
5.7
5.7 มันก็เลยทำให้พื้นที่ตรงนี้มันโล่งมากๆโอ
ใช่ เลยบอกว่า
้
ตัว ที่บอกว่าลูกค้าทำเป็นโชว์รูมอะครับเขาก็เห็นตรงนี้แหละแล้วเขารู้สึกว่าเขาเอามาทำเป็นโชว์รูมได้ที่ไม่ใช่ออฟฟิศเฉยๆ
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาเอาผนังออกก็ซื้อ2คูหากลายเป็นโชว์รูมเขาดูแบบอลังการเลย
เพราะว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดสมมติตีทะลุไปก็กลายเป็น double volume 2 unit
2 ชิ้นใช่
แล้วนี่หน้ากว้างประมาณกี่เมตรคะพี่เบน
หน้ากว้าง5เดี๋ยวนะ
ประมาณ
มันจอด2มันประมาณ6เมตรอะครับ
6 เมตร
ใช่
ก็ถือว่ากว้างมากแล้วถ้าเกิด2 unit มันก็กลายเป็น
12
10 กว่าเมตรโหมันก็กลายเป็นแบบเหมือนกับโชว์รูมสวยๆที่แบบเอาไว้โชว์ของได้เขาเป็นโชว์รูมอะไรอะคะ
ใช่ ใช่ อันนี้ขาย
gadget
gadget ของตกแต่งเกี่ยวกับของเครื่องหนังอะไรเงี้ย
ค่ะ
ใช่เขาจะเป็นลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่ม
ค่ะ
luxury หน่อย
ค่ะ
ที่มาเสิร์ฟเป็นกลุ่มๆให้มาดูของจริงใช่
ค่ะ make appointment อย่างเดียวเข้ามา
ใช่
หรือใครที่แบบจะทำคลินิกแล้วเป็นคลินิกที่ make appointment แบบ luxury คลินิกก็เหมาะนะเพราะว่า
ใช่ ใช่
ตรงเนี้ยมันคือเหมือนด้วยความที่หนึ่งคือไม่ได้ไกลจากในเมืองมากสองคือพื้นที่มันปรับได้
อืม
อย่างอันนี้เขาดีไซน์เป็นลักษณะของ living สำหรับอยู่อาศัยไหมคะ
อยู่อาศัยหรือว่าจะเป็น chef's table เนี่ยครับถ้าทำเป็นครัวยาวหน่อยสังเกตดูว่า
ค่ะ
เอาไว้ทานอาหารแล้วก็นั่งดูชิลๆอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
อืม
อยากให้มาดูตรงนี้นิดนึงค่ะอยากให้กล้องแพนมานิดนึงพอดีเราไม่ได้เดินไปที่คลับเฮาส์
อืม
เราก็เลยจะให้ดูด้วยว่าจริงๆแล้วโครงการที่นี่ค่ะของโชว์เนี่ยมีคลับเฮาส์ด้วยนะคะอยู่ด้านนอกนะคะซึ่งตรงคลับเฮาส์นี่มีสระว่ายน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่แล้วก็ด้านในก็จะเป็นฟิตเนสแล้วก็ห้องประชุม
ค่ะ ค่ะ
จะไม่ได้ไซส์ใหญ่มากนะครับเพราะว่าทั้งโครงการอะ unit เราไม่เยอะ
ค่ะ
อย่างตัวโชว์เองมีแค่22 unit แต่เราก็มีส่วนกลางให้ด้วย
ค่ะ
ครับ
นี่กำลังทักทายทุกคนนะคะสวัสดีค่ะทุกคนใครเข้ามาแล้วนะคะทักทายกันได้นะคะใครอยากจะดูตรงไหนเป็นพิเศษบอกเราได้เลยนะคะ ก็ด้วยความที่ดีไซน์ตรงนี้เป็นกระจกหมดเลยเนาะพี่เบนเนาะ
กระจกหมดเลย
มันก็จะค่อนข้างโล่งแล้วก็มีเขาเรียกว่า facade
ใช่ครับ
design ด้านหน้าด้วยนะคะ
ก็คิดดูว่าลูกค้าที่ซื้อไปแล้วครับ
อือฮึ
ที่นี่เนี่ยข้อดีของอันคือ เรายังสามารถเลือก2ถึง3คูหาติดกันได้บางคนเนี่ย
เพราะยังมีอยู่
ยังมีอยู่
อ่า
จะเหมาะสำหรับคนที่ซื้อแล้วก็ต้องการอยู่ติดกัน
ค่ะ
อย่างที่ลูกค้าที่ซื้อเมื่อกี้ที่แจ้งอะครับเขาไม่ได้ซื้อแค่2ก็ซื้อ 3เลย
ค่ะ 3 unit เท่ากับว่าโหมันกลายเป็นพื้นที่ใช้สอยประมาณ1,000 ตารางเมตรในพัฒนาการ32ที่สามารถเป็นได้ทั้งออฟฟิศและที่อยู่อาศัย
1,000 ใช่แล้ว ใช่
โอ้โหใหญ่มาก
ผมไม่ได้เชียร์ในเวนี้เลยแต่ลูกค้ามองเอง แล้วก็ยูนิตละ345ครับ345พื้นที่สอยเขาซื้อ3
อืม เป็นพันตารางเมตร
12คันจอดรถ
เอางี้มีกี่ unit ที่ยังว่างติดกันได้
ยังได้ประมาณ2ชุดตอนนี้ครับ
2ชุด 3 3หรือใครอยากได้ 6 unit ติดกัน
ใช่
2,000 ตารางเมตรในพื้นที่พัฒนาการนะคะก็
ใช่
มาติดต่อได้เพราะว่าบอกเลยว่าเมื่อกี้ก็มีลูกค้าที่เป็นกลุ่มที่จะทำธุรกิจแล้วเขาไม่ต้องการไปเช่าออฟฟิศในเมือง
ใช่
อยากได้พื้นที่1,000 ตารางเมตรในเมืองคิดดูว่ามันเท่าไหร่นะคะต่อตารางเมตร
คล้ายๆ จะเป็นมินิห้างแล้วอะ
ใช่
1,000 ตารางเมตร
นะคะ
แล้วก็เป็น 1,000 ตารางเมตรที่อยู่ในงบประมาณสัก60นิดๆเห็นไหมครับถ้า60นิดๆอยู่ข้างๆกันเนี่ยได้แค่บ้านหลังเดียว
อืม ใช่ถ้างั้น
ในย่านนี้
ต้องมาที่นี่เนาะมันปรับเป็นออฟฟิศได้ด้วยเพราะว่าถ้าเป็นบ้านอ่ะมันจะมาทำเป็นออฟฟิศมันก็คงไม่ได้สะดวกขนาดนั้นนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ที่บอกครับเมื่อกี้ที่เปิดหน้าร้านได้เนี่ยก็คือ
ค่ะ
ทุกๆหลังนะครับสามารถเปิดได้1 เมตรทุกหลังเลย
ค่ะ
อ่า ทุกๆหลังเลย
น่าสนใจมากเดี๋ยวเราเดินไปดูต่อกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ตรงนี้ก็จะเห็นชั้นลอยด้านบนนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ที่เป็น4ชั้นเต็มเนี่ยจะมีครึ่งชั้นตรงนี้ด้วย
ค่ะ
บางท่านก็จะทำเป็น เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนอีกทีหนึ่งก็จะทำเป็นห้องกรรมการห้องผู้จัดการได้
ค่ะอันนี้ก็อย่างที่บอกว่าทำเป็นครัว
ทุกชั้น ใช่
อันนี้คือถ้าเป็นบ้านจริงมันจะไม่มีพื้นที่ตรงนี้อันนี้คือจะ build in ให้หรือจริงๆช่วงนี้ฮิตมากพี่เบนเคยเห็นปะ chef's table ที่เป็นบ้านเชฟอะ
ใช่
คือเราก็เองก็อยากไปเหมือนกันนะแบบบ้านเชฟอะคิดดูนี่ไอ้สมมติไปเป็นเชฟให้เชฟทำอาหารเนี้ยเนาะสมมติทำเชฟ
โฟกา2ชิ้นครับ
โฟกัส2ชิ้นนะคะพอทำเสร็จไปเสิร์ฟจากก็ได้ประมาณ seat จริงๆถ้าเอาโซฟาออกก็น่าจะได้ประมาณ10 seat
ได้แล้วตรงนี้เนี่ยได้
เออ
3-4 ซีทตรงนี้เลย
ทำเป็นบาร์ต่อเพราะว่าเวลาที่ทำเป็น
ใช่
chef's table มันจะเป็นลักษณะของ make appointment มาอยู่แล้วนะคะเรามาลองเลยไหม
ใช่ครับ
นะคะใครที่สนใจจะเปิดร้านนะคะ
ใช่
ก็มาดูเป็นไอเดียได้แล้วก็พื้นที่คือจอดรถได้ค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ
4 คันต่อหลัง นอกจาก4คันของส่วนตัวนะครับ4หลัง4คันต่อหลังเนี่ยก็จะมี
รอบ
ที่ใช่ครับสามารถจอดได้หมดเลย
ๆค่ะ
เราตีเส้นไว้แล้วไม่ได้จอดในพื้นที่ของหน้าบ้านคนอื่นนะครับ
ค่ะ
จะเป็นพื้นที่ที่เฉพาะไว้เลย
ได้ประมาณกี่คันนะ
น่าจะมีประมาณ10คันได้
10 คันเนาะก็อันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่แบบถ้าไปในบ้านเราทำไม่ได้แน่นอนแล้วก็ลูกบ้านก็จะไม่ยอมด้วยเพราะถือว่าเป็นพื้นที่
ใช่ รอบๆใช่
resident นะคะ
ใช่
ขึ้นไปดูกันข้างบนต่อดีกว่าค่ะ
ได้เลย
อย่างชั้นนี้เรียกว่าชั้นอะไรชั้น 2
อันนี้ชั้น 2ครับ
แล้วขึ้นไปเป็นชั้น2ครึ่งอย่างนี้ไหมคะเป็นชั้นลอยนะคะ
2 ครึ่งใช่แล้ว
แล้วก็ระหว่างทางเมื่อกี้ก็จะมีช่องแสงด้วยนะคะก็จะทำให้มันแบบไม่อึดอัดเนาะ
ใช่ โปร่งหน่อย
อันนี้คือชั้นลอยนะคะ
ซึ่งเป็นชั้นลอยที่ใหญ่นะไม่ได้เป็นชั้นลอยแค่
อืม
เล็กๆเห็นไหมครับว่า นั่งรับรองได้มีโต๊ะได้หรือจะกั้นห้องนะครับติดกระจกแล้วก็ทำเป็นห้องกรรมการห้องผู้จัดการได้เลยถ้าเกิดทำออฟฟิศ
ค่ะ ค่ะ คือด้วยสเปคของโครงการจะไม่ได้เป็นกระจกแต่มันสามารถกั้นได้แล้วก็เนี่ยเราสามารถมองด้านล่างได้ด้วยแล้วก็คือตอนนี้คือมันโล่งมากด้วยความที่ตรงข้างหน้าบ้านเราอะก็เป็นกระจกที่เกือบจริงๆจะ ฟูลไฮแล้วแหละมีแค่ตัว
ใช่
ปูนนิดนึงไว้ยึดกระจกนิดนึงนะคะ
นิดเดียว
แล้วก็ขึ้นมาบริเวณนี้ ซึ่งโครงการอันนี้ก็คือไม่ได้ built-in อะไรมาให้ เพราะฉะนั้นเราสามารถ create พื้นที่ตรงนี้
ได้หมดเลย
ได้เนาะแล้วก็จะทำเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งได้เลยนะ
ใช่แล้วก็คิดดูว่าอย่างลูกค้าที่ซื้อใช่ไหมครับเขาเห็นมุมนี้แหละซึ่งที่เราไม่ได้มองเห็นนะเราเห็นแต่ตัว
ค่ะ
double volume
ค่ะ
เอาตัวผนังชุดเนี้ยที่ combine ออกเขาได้โชว์รูม2จุดเลย
ด้านบนด้านล่างโห
ชั้นบนและชั้นล่าง
แล้วก็นี่จริงๆ
ใช่
ถ้าเกิดจะทำเป็นห้องประชุมก็ได้นะ
ใช่
สมมติว่าอันนี้เมื่อยนะ <laughs> ลองนั่งนะ
<laughs> เห็นไหมครับ มันเป็นเนาะชั้นลอยที่กว้างครับ
ใช่
อ่า
แล้วก็ใส่โซฟาได้จริง โต๊ะทำงานได้จริง แล้วก็คือ อันเนี้ยคืออย่างที่บอกพี่เบนบอกไปก็คือ ทำเป็นกระจกใช่ไหมคะ
ใช่ทำเป็นห้องได้เลย
ทำเป็นกระจกแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบกั้นแอร์ได้ด้วย
ใช่
แล้วก็เหมือนกั้นเสียงไว้เผื่อใครที่อยากจะเป็นห้องประชุมหรือห้องทำงาน ก็สามารถทำได้อีกห้องหนึ่ง
ได้หมดเลย ใช่
ค่ะ ขึ้นไปดูชั้นต่อไปดีกว่านะคะข้างบนเป็นที่อยู่อาศัยแล้วไหมคะ
ใช่แล้วตั้งแต่ชั้น เนี่ยครับตั้งแต่2 ครึ่งเป็นต้นไปก็จะกลายเป็นที่อยู่อาศัยละ
ค่ะ ซึ่งชั้นที่เป็นที่อยู่อาศัยเดี๋ยวจะเป็นแบ่งเป็น3ห้องนอนใช่ไหมคะพี่เบน
ใช่ครับ จะสังเกตดูว่าตัวเนี้ย ตัวห้องนะเข้ามาเสร็จปุ๊บดีไซน์ของเขาเนี่ยเขาตั้งใจให้เป็นเพนท์เฮาส์เล็กๆ
อือฮึ อ่า
เป็นห้องส่วนตัวก็ประตู
ก็คือมีกั้นไว้ก่อน
ใช่ที่เหลือเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยครับจะเป็นห้องเดียวกันหมด
ค่ะ ว้าวเราไปดูห้องไหนก่อน
อ่า
อันนี้มุมนี้คือทั้งชั้น อันนี้เรียกว่าชั้น3
ใช่แล้ว
ละ ชั้น3เนี่ยจะเป็นห้องนอนทั้งห้อง คือเรียกว่าเป็น master ไหมคะ
อืม เป็น master ของห้องนี้เลยอันนี้จริงๆคือของเรามันมีทั้งหมด4ชั้นครึ่ง
ค่ะ
อ่าเมื่อกี้ตัวชั้นครึ่งเนี่ยเรามาเรียบร้อยละ
ค่ะ
ในตัวลิฟต์เนี่ยก็จะกระเถิบมาอีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ
ทั้งห้องเนี่ยครับตัวเนี้ยเขาจะดีไซน์เป็นเหมือนกับ
walk in closet
ใช่แล้ว
นะคะ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่เดียวกันทั้งหมด
ค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงกลาง
อ่า
คือแต่งตัวเสร็จก็มาอาบน้ำเสร็จก็มาแต่งตัว
ใช่ ใช่แล้ว
อ่างอาบน้ำมีให้ไหมเอ่ย
อาบน้ำมีให้ครับ
ว้าว ก็คือเป็น
นี่
mini penthouse จริงๆแหละ เวลาที่แบบอยู่เนาะ แล้วทั้งชั้นเป็นห้องของเราเอง
ใช่ แล้วก็อย่างลูกค้าที่สนใจหมายถึงว่าดูแล้วชอบแล้วแบบดีไซน์แบบนี้ไหม ที่นี่บ้านตัวอย่างก็ขายนะครับ
ขายเท่าไหร่คะขายเท่าไหร่คะถ้าหลังนี้
ใช้แล้ว ก็ จริงๆราคาตอนนี้นะครับอยู่ที่26ล้าน
26 ล้าน แต่ติดต่ออสังหาเรื่องจิ๊บๆมา เดี๋ยวพี่เบนบอกว่าพี่เบนจะลดให้พิเศษ
ราคาพิเศษคือ
<laughs> แพงพิเศษ ไม่ใช่ถูกพิเศษนะคะ
<laughs> ถูกพิเศษ พูดจริงๆนะครับวันนี้
<laughs>
22.9 มันเป็นยูนิตกลางบ้านเปล่านะครับแต่ที่เนี้ยมันเพิ่มขึ้นมาเป็น26ล้านมันเพิ่มมา3-4ล้านแต่ด้วยความที่มันเป็นแปลงริมด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ เมื่อกี้คือเป็นแปลงริม
ยูนิตเนี้ย
ก็คือผนังฝั่งเนี้ยจะไม่ได้ติดใครเลย
ไม่ติดใครเลยใช่เป็นแปลงริมแล้วก็อยู่หน้าสวนสโมสร
ค่ะ ค่ะ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญต่อรองได้ถ้ามาทางนี้นี
และที่สำคัญคือใครที่อยากอยู่เองหรืออยากจะไม่ต้องเสียเวลาตกแต่ง
่
อันนี้ก็ถือว่าตกแต่งมาจิ๊บเรียกว่าไม่มากไม่น้อยละกันคือ
ครับ
มันสามารถที่จะดีไซน์เพิ่มอีกได้ตามความชอบ หรือใครที่แบบชอบแบบนี้แล้วที่ว่ามันก็ฟังก์ชันค่อนข้างครบ
ใช่
แล้วก็เป็นสไตล์ modern ที่เข้าใจได้อยู่ง่ายอยู่สบายนะคะ ความชอบของห้องนี้พี่เบนคือพอเราคิดว่ามันเป็นออฟฟิศแล้วมันเป็นห้องนอนอะเรากลัวว่ามันจะไม่มีช่องแสงมันจะมีช่องแสงแค่หน้าหลัง
อืม
แต่ด้านเนี้ยคืออ่ะเอาตรงระเบียงก่อน
ใช่เปิดได้หมดเลย
คือระเบียงเปิดได้ แล้วก็เป็นระเบียงกระจก
ใช่ครับ ใช่แล้ว
แล้วก็ตรงปลายเตียงก็เป็นกระจก
ใช่หลบ
ซึ่ง อันนี้คือเปิดได้ไหมคะพี่เบน
เปิดได้หมดเลยทุกบาน
อ๋อ อันนี้มันเป็นระเบียงโค้ง
ใช่เป็นระเบียงเปิดได้หมดเลยนะครับก็ตั้งแต่ ประตูบานเล็กก็เปิดได้
ค่ะ
ประตูบานใหญ่ก็เปิดได้ตัวนี้ก็เปิดได้คือเหมือนกับ
ค่ะ
คล้ายๆอารมณ์แบบปีกวิเวกได้อย่างนี้ดีกว่า
อุ๊ยเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเปิดได้จริงๆก็คือเปิดได้แล้วเป็นตัว
เปิดได้
L เดินได้ไหม
เดินได้ครับ
จะเห็นไหม เห็นเราไหม
<laughs>
<laughs> เห็นเราเนาะก็คือแบบเป็นตัว L จริงๆอ่ะ
ใช่แล้วก็เนี่ยได้หมดเลย
เออ แล้วเราก็จะหนีเข้ามาทางนี้ เอาประตูล็อก <laughs> อ๋อ มันก็จะเป็นแบบตัว L ทั้งหมดเลย เฮ้ยดี
ใช่
แล้วตรงนี้ก็คือเป็น
ลองมาชมได้นะครับนี่
ตรงนี้เนาะในกล้องน่าจะเห็นนะคะ ว่าจิ๊บเดินออกมา โอเค เห็นอยู่
ตัวนี้ก็คือเขาตั้งใจก็คือสมมุติว่าเราเป็นโฮมออฟฟิศใช่ไหมครับเมื่อขึ้นมาพักผ่อนแล้วแล้วบางครั้งเราอยากจะโทรศัพท์
อืม ค่ะ
เราก็สามารถไม่ต้องออกไปตรงกลางเนี่ย ออกมาโทรศัพท์หรือ
ออกมาชิลตรงนี้ได้
ถ้าเป็นต่างชาติบางทีก็ออกมาสูบซิการ์นิดนึง
สูบซิก้าจ้า
อ่า <laughs> สูบบุหรี่นิดนึง
สูบ มันดูไม่เก๋ต้องสูบซิก้าจ้า
ใช่หรือเป็นโต๊ะเล็กๆวางนั่งตอนคืน
เป็น outdoor ได้
ใช่ได้หมดเลยเนี่ยอยู่ในห้องนอนตัวเอง
เออ ก็เก๋นะ
อ่า ใช่
แล้วก็แปลงนี้เป็นแปลงริมที่เห็นสวนเนาะ ก็จะได้วิวค่อนข้างโล่งเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ
ห้องน้ำเมื่อกี้แพนเข้าไปดูหรือยังคะ มีอ่างอาบน้ำเรียบร้อยเนาะ แยก shower กับอ่างมีให้แล้ว ข้างบนเป็นชั้นสุดท้ายแล้วไหมคะ
บ้าน ใช่แล้วชั้นสุดท้ายบ้านตัวอย่างที่เห็นนะครับในภาพเนี่ยเราให้หมดเลยนะ
อ๋อ
ที่บอกราคาเนี่ยทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่างของตกแต่งกระเป๋ากุชชี่ก็ให้นะคะ <laughs> ของให้หมดนะคะ โอเค เราขึ้นไปดูชั้นบนสุดของบ้านหลังนี้กันค่ะ
ใช่ครับ
ที่ชอบนะความมีช่องแสงทุก
ทุกชั้นใช่ไหม
ชั้นน่ะ มันทำให้รู้สึกบ้านไม่อัด แล้วมันเปิดได้ด้วยไง
ใช่เปิดได้หมดเลย
พอมันเปิดได้มันก็จะแบบโฟลว์ลมอ่ะ
ชั้นบนสุดนะครับก็จะเป็นห้องนอนที่อยู่อาศัยเหมือนกันแต่จะไม่ใช่ master ละ
เรามาห้องเล็กกันก่อน
ใช่แล้วจะมี
แล้วเราค่อยไปห้องโน้น ห้องนี้เนี่ย เรียกได้ว่ามันเป็นห้องนอนแหละ แต่ว่าเขาทำเป็นห้อง ออกกำลังกาย
ใช่แล้ว
นะคะ เดี๋ยวนี้เขานิยมมีลูกแบบ หนึ่งคน หรือห้องนี้อาจจะทำเป็นห้องพระ
ใช่ได้หมดเลย
ไว้สงบจิตสงบใจ หรืออยากจะออกกำลังกายก็สามารถทำได้
หรือรับรองแขกหรือแบบเราทำโฮมออฟฟิศใช่ไหมครับบางทีแบบแขก
อืม
VIP อยากจะมีที่พักเนี่ยก็ที่นี่ได้
ค่ะ ค่ะ
ห้องไม่เล็กไม่ใหญ่เพียงแต่ว่าทุกห้องเนี่ยทั้งสองห้องเนี่ยมีห้องน้ำแยกหมดเลยเขาตั้งใจไว้แล้ว
อ๋อ อันนี้ก็ใส่เตียงประมาณ5 ฟุตได้อยู่นะ
ใส่ได้สบายเลย5 ฟุต
ถ้าเกิด6 ฟุตอาจจะแน่นไป5 ฟุตพอได้แล้วก็มีห้องน้ำ
ใช่ มีห้องน้ำ
ค่ะ
ตอนแรกที่ครั้งแรกที่มาก็ยังแปลกใจอยู่ว่าทำไมห้องน้ำชิดๆกันเลยก็คือเขาตั้งใจรับลูกค้าอยู่แล้วเอาไว้แบบรับรอง
อ๋อ อ๋อ
เห็นไหมครับว่ามีห้องน้ำแยกให้เรียบร้อย
โอ้ อันนี้อีกห้องนอนหนึ่งซึ่งก็ใหญ่นะ
ใหญ่กว่าห้องนู้นเยอะเลย
ใช่แล้วก็คือ เขาเรียกว่าเหมือนกับ หุยพอขึ้นมาชั้นนี้ฉันถือว่าชั้นสี่เนาะวิวดีวิวโล่ง
ใช่
นะคะก็คือมันพ้นแบบพ้นตัวสายไฟขึ้นมามันก็จะยิ่งโล่งเข้าไปใหญ่เลยแล้วก็ ยังมีความเป็นส่วนตัวในขณะเดียวกันก็มีช่องแสงช่องลม
เยอะเลยเห็นไหมว่า
เนาะ
ตัวช่องว่างของชั้นใต้เราเมื่อกี้
ค่ะ
ที่เขาเจาะขึ้นมามันทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันเป็นช่องว่างนะเป็นสเปซแล้วก็เป็นส่วนตัว
ใช่ เท่ากับว่าบ้านหลังเนี้ยนะห้องนอนน่ะมันไม่ติดกับใครเลยนะพี่เบนเพราะว่าฝั่งซ้ายเนี่ยคือมันเป็น
ใช่แล้ว
corner ใช่ป่ะพอมันเป็น corner ก็คือมันไม่มี unit ติดแล้วไอเนี้ยก็จะเป็นช่องลมซึ่งมันก็จะเป็นการที่
เว้นระยะ
เว้นระยะความ p r i v a t ระหว่างห้องนอนซึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็นการดีไซน์ที่จิ๊บว่าสำคัญคือบางครั้งเราไปซื้อทาวน์โฮมอ่ะ
ใช่ อืม
เราจะจิ๊บเป็นคนหนึ่งคือไม่ชอบเสียงที่มัน
มันติดกัน
อยู่ติดกัน คือเราเนี่ยแหละเสียงดังนะคะ <laughs> หรือกูเพื่อนบ้านบอกว่าอุ้ยทำไมบ้านหลังนี้เสียงดังจังพอมันมีแบบนี้มันทำให้เรา <coughs> หนึ่งคือมีความ p r i v a t มากขึ้นสองคือมันลดเรื่องของการที่เสียงรบกวนได้ค่อนข้างเยอะนะคะนี่ก็เป็นการดีไซน์ของที่นี่นะคะ
ใช่ ก็ในการไอโครงสร้างต่างๆต่อให้ผนังสองชั้นนะครับถ้าเกิดไม่ได้เว้นช่องว่างลักษณะนี้ยังไงก็ตามอีกข้างหนึ่งถ้าเกิดเวลาเจาะเวลาได้ยิน
ค่ะ ค่ะ ได้ยิน
ใช่เนี่ยพอเว้น
เหมือนอยู่คอนโดอ่ะมันจะได้ยินตลอดอือฮึค่ะ
ได้ยิน แต่พอเว้นช่องว่างลักษณะนี้สบายเลยส่วนตัวหมดทุกยูนิต
ค่ะ ค่ะ
เงียบสงบทั้งนั้นที่คนอยู่เต็มเลยนะที่นี่
ใช่แล้วนี่คือเราพอเราชั้นสูงเนาะเสียงน้อยจากถนนเสียงน้อยจากข้างนอกคือแบบไม่ได้ยินเลยแล้วก็ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นช่องแสงเพราะเป็นคนที่รู้สึกว่าแสงต่างๆภายในบ้านเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมันทำให้พอรับแสงแล้วมันรู้สึกบ้านมันน่าอยู่มากขึ้นนะคะนี่ก็เป็นหนึ่งโครงการที่วันนี้พามา
อืม อืม
property tour พามาชมนะคะที่โครงการ
โชว์พัฒนาการ32ครับ
ใครที่สนใจตอนนี้ยังมียูนิตที่ว่างอยู่มีราคาโปรโมชั่นเท่าไหร่คะพี่เบน
22.9เนี่ยเป็นราคาที่เราเปิดปกติเลยนะครับทุกช่องทางเราขายราคานี้หมดเลยยกเว้นเนี่ยครับตอนนี้จัดโปรโมชั่นเหลือ
ค่ะ ค่ะ
21.5 ล้าน
มาที่อสังหาเรื่องจิ๊บๆได้นะคะมารับโปรโมชั่นนะคะแล้วก็ที่สำคัญใครที่มองหาโฮมออฟฟิศที่สามารถซื้อตอนนี้6ยูนิตติดก็ยังพอได้ไหม
ใช่แล้ว 6ยูนิตติดเหรอ
ไม่ได้3 3ได้
33ได้
3 3ได้6อาจจะมี
น่าจะไม่ได้แล้วใช่ <laughs> คือตอนนี้ที่เราบอกว่าเหลือแค่2ชุดเนี่ยครับถ้าใครต้องการติดแบบนี้เนาะ
ลูกบ้านอยู่นะคะ ค่ะ ค่ะ
มันจะมีแค่2ชุดเท่านั้น
ค่ะ
ที่เหลือเนี่ยเพราะว่ามีการขายกันไปบ้างแล้วมันเลยเป็นฟันหลอ
ค่ะ โอเค
เลยบอกว่าใครต้องการหาสเปซที่600ตารางเมตรนะก็จะมีไม่กี่ที่หรอกผมกล้าการันตีว่าแบบ อันนี้ทำเลดีที่สุดแล้วนะ
ใช่ ถ้าเกิดใครอยากจะมาชมนะคะ ก็นัดหมายอสังหาเรื่องจิ๊บจิ๊บ inbox มาได้ คอมเมนต์มาได้นะ แต่ว่าแนะนำ inbox ดีกว่าหรือ add LINE มาของอสังหาเรื่องจิ๊บหรือโทรมาก็ได้นะคะ 065-626-5636 นะคะ
อื้อหือสุดยอดอื้อหือ
เบอร์ เวอร์ไหมจดทันไหม 065-626-5636 นะคะ เบอร์มันรับนะคะ ก็คือโทรมาติดต่อได้ แล้วก็ที่สำคัญใครที่เป็นสายลงทุนและอยากลงทุนแนวราบ หมายถึงว่าอยากจะลงทุนที่เป็นโฮมออฟฟิศ ได้ข่าวว่ามีคนมาถามเช่าเยอะ แต่ด้วยความที่ยูนิตเนี่ย
ใช่ครับ
คนที่ซื้อไปคืออยู่เอง หรือไม่ก็คือใช้เอง
ใช่
เพราะฉะนั้นจะไม่มีที่ปล่อยเช่า
อืม
ที่นี่ถ้าปล่อยเช่าได้ประมาณเท่าไหร่คะ
จริงๆ ตอนนี้ที่มีผู้เช่าแล้วนะครับก็80,000ถึง90,000
ค่ะ
บาท
อือหือ
rate ปกติอยู่ประมาณ90,000 บาทเพียงแต่ว่าพอมีลูกบ้านบางท่านที่เช่านานหน่อยเนาะเช่า3
ค่ะ
ปีเราก็เลยลดราคาให้เหลือ80,000อย่างเงี้ย
ซึ่งอันนี้คือบ้านเปล่า
เป็นบ้านเปล่า
นะคะ ก็สำหรับใครที่ไม่อยากลงทุนแบบว่าต้องทำบ้าน
ใช่ครับ
หรือใครอยากจะซื้อหลังนี้แล้วไปปล่อยเช่าแบบ
อืม
fully furnished ก็ได้ แต่ถ้าเกิดซื้อแล้วแบบไม่อยากตกแต่งก็แน่นอนค่ะ เป็นตัวเลือกหนึ่ง ซึ่งสามารถซื้อแล้วปล่อยเช่าโดยที่ไม่ต้องตกแต่งได้ ซึ่งจิ๊บชอบนะ มันกลายเป็นลดต้นทุนเหมือนกันนะคะ
ใช่ จะบอกว่าจริงๆ unit ที่เป็นแนวราบแบบเนี้ย หลายๆท่านที่เราเคยขายมาแล้วหลายโครงการ
ค่ะ
ตอนที่เรายังขายอยู่เนี่ยจะมีลูกค้ามานิดๆหน่อยๆแต่พอมันหมดแล้วอะราคามันไป
ค่ะ จะมีคนถามเยอะแล้วก็ราคาขึ้นเราเพิ่งทำให้ลูกค้าได้กำไร
จริง
2 ล้านบาทภายใน
2-3 ล้าน
3 ล้านอ่ะจริงๆ
เนาะ
ถ้ารวมค่าเช่าภายในแบบไม่กี่ปีนะคะ2
ใช่
ปี
ใช่ครับประมาณไม่เกิน 2 ปี
2 ปีท่าน กลายเป็นว่าตอนนี้แนวราบทำกำไรได้มากกว่าอสังหาที่เป็นคอนโด แล้วก็ยิ่งเป็นยูนิตที่อยู่ในเมืองและมี
ใช่
space เยอะๆ ซึ่งมันหาพื้นที่ในการพัฒนายากแล้วอ่ะ
ใช่
มันยิ่งเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ
ซึ่งเราเป็นคนขายบางครั้งเราไม่ได้มองขาดถึงขนาดแบบ2-3
นะคะ
ปีข้างหน้านะครับเพียงแต่ว่าเราเห็นจากประสบการณ์ที่เราเคยขายมาแล้วว่าลูกบ้านพอเข้ามาซื้อลักษณะแบบนี้ครับเป็นโฮมออฟฟิศเนี่ยแล้วเวลาเขาใช้แล้วมันคุ้ม
ค่ะ ค่ะ
space มันได้ใช้ทุกพื้นที่เลย
ค่ะ
แล้ว คนที่เข้ามาซื้อก็คือคนในลูกบ้านนั่นเองที่แบบขอซื้อเพิ่ม
ค่ะ ใช
นะครับก็จะเกิดเป็นแบบ
่
community เล็กๆที่ซื้อกันต่อๆกัน
ใช่ ค่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอสังหารูปแบบไหน คอนโด หรือบ้าน หรือโฮมออฟฟิศ หรือว่าแม้กระทั่งที่ดินตอนนี้นะคะ จิ๊บก็มีดีลพิเศษนะคะ มาให้เพื่อนๆอสังหาเรื่องจิ๊บเยอะมากๆเลย ก็ตอนนี้ตามสโลแกน เปลี่ยนสโลแกนใหม่ ซื้ออสังหาโทรหาอสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะคล้ายๆกับ
อ่า
เขาเรียกจอยกับซาร่านิดนึงนะคะ
<laughs>
ก็ติดต่อมาได้เลย แล้วก็วันนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไป property tour อีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจ
ครับ
ในวันนี้อยู่ในทำเลใกล้ๆเคียงๆกันนะคะเป็นโครงการ
ใช่แล้ว เมอิ
เมอินะคะ
ศรีนครินทร์
ซึ่งเป็นโครงการที่มีการเขาเรียกว่าเป็นโครงการที่พิเศษกว่าคนอื่นนะคะ ทั้งเรื่องรูปแบบการดีไซน์นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งโครงการที่น่าสนใจสำหรับใครที่มองหาสเปซเยอะ
space เยอะแล้วก็ หน้าตาของอาคารเนี่ย unique มากๆแล้วก็ใกล้รถไฟฟ้าอยู่หลังห้างด้วยทำเลดีมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะใครที่สนใจรอต่อจากไลฟ์นี้นะคะเดี๋ยวเราจะขับรถกันไปก่อนจิ๊บไม่รู้จะถึงกี่โมงนะคะ <laughs> รอติดตามนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกหนึ่งโครงการสำหรับ Property Tour นะคะ by อสังหาเรื่องจิ๊บๆวันนี้แล้วเดี๋ยวพบกันอีกไลฟ์หนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ